สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี ซี Sim นะคะ วันนี้แล้วก็มา Random Build Challenge with Sakura Sim นะคะทุกคนดีใจมากนะคะ ที่ได้รับการเชิญนะคะ จากคุณซากุระได้ให้ดิฉันช่องน้อยๆตาดำๆนะคะ ได้ไปสร้าง Challenge โอ้ยดีใจมากเลย เดี๋ยวก็ขออนุญาตเรียนเชิญคุณซามาทักทายทางคลิปวิดีโอนี้ช่องนี้ด้วยนะคะ คุณซาคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เกลียดมากเลยเมื่อกี้ นั่งฟังแล้วแบบโอ้โห
จริตได้ไหม
สวัสดีค่ะ
จริตหน้าตีไหม
แบบหมั่นไส้มากเลยอ่ะ แบบหมั่นเขี้ยวมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะ ก็วันนี้นะคะ คุณซายอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ เราจะมา Random Build Challenge นะคะ กติกาของ Challenge นี้นะคะ ก็คือเราจะสุ่มประเภทห้องแล้วก็ขนาดให้กับอีกฝ่ายนะคะ หรือฝ่ายตรงข้ามนั่นเองให้ได้สร้างกันนะคะ อย่างเช่น คุณซีซี่ซิมนะคะ จะสุ่มประเภทห้องแล้วก็ขนาดมาให้ซาซ่านะคะ แล้วก็ส่วนซาซ่าซิมเนี่ยจะสุ่มซาซ่าซิมเองซาซ่าซิมนะคะซากุระซิมนะคะ จะสุ่มห้องแล้วก็ประเภทห้องให้กับซีซีวายซิมเอ้ยซีซีวายซิมซีซี่ซิมนะคะ อาจจะใช้เวลาในการในการเอ่อเรียกชื่อหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่คุ้นชินจริงๆ ซีซี่คะไหนอยากจะพูดอะไรหรือเปล่าคะหลังจาก
ทุกคนที่รออยู่ตอนนี้ก็คือจะเห็นแล้วว่า เอ้ย มันมีตัวสุ่มขนาดห้องแล้วก็สุ่มประเภทห้องนะคะ เราก็จะสุ่มอันนี้แล้วก็ให้คุณซากุระซิมนะคะ ไปสร้างเพื่อที่จะมาบอกเราอีกนะคะ ว่าเราจะต้องสร้างอะไรแบบไหน มันก็คงจะปั่นๆแน่ๆเลยนะคะทุกคน
อืมค่ะ ก็ถ้างั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้เลยค่ะ
มาค่ะ ก็เอ่อซีซี่วายจะสุ่มก่อนไหมคะ หรือจะให้ซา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 สุ่มก่อน
ให้ซาซ่าสุ่มก่อนค่ะ
โอเคซาซาจะสุ่มเลยนะซากดสุ่มแล้วนะคะ จะได้อะไรเอ่ย จะได้อะไรเอ่ย
โอ้ย
ได้อะไรเอ่ยเฮ้ย
ทำไมล้นจังเลยอ่ะ
ซีซี่ ซีซี่ต้องไปอันนี้
ดีไหม
เอ่อห้องนอนเตียงสองชั้นนะคะซีซี่ค่ะ ห้องนอนเตียงสองชั้น
โอ้ย ที่สองชั้นเป็นยังไงวะเดี๋ยวนะ ขนาดอะไร
แล้วก็เดี๋ยวสุ่มขนาดให้นะขนาดก็คือแต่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 เดี๋ยวนะแปดคูณแปด
อุ้ย เย้
แปดคูณแปด
เฮ้ย
ขนาดแปดคูณแปดซีซีนะคะ
เอ้ยได้ว่ะได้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 แปดคูณแปดเตียงสองชั้นแปดคูณแปดได้ได้ได้มา
เออ
ต่างเรานะคะ
มา
เราเราจะมาสุ่มว่าซาซาจะได้ห้องสไตล์ไหนนะคะเออโอ้ยมันมีเสียงด้วยนะ
เออ
ลืมปิดเสียง
เออเราจะได้ห้อง <chuckles> ลุ้นมากเลยห้องน้ำเหรออุ้ยได้อยู่ได้อยู่ห้องน้ำ
เฮ้ย ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ เรามาดูว่าห้องน้ำขนาดห้อง ห้องน้ำสองคูณสองด้วย
จริงเหรอสองคูณสอง
อธิษฐานอธิษฐานสี่คูณสี่
อะไร สี่คูณสี่อุ้ยได้อยู่
ห้องน้ำสี่คูณสี่
ได้ ห้องน้ำสี่คูณสี่แล้วก็ลืมบ่อกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าเราจะต้องสร้างสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วยว่าภายในสิบนาทีตรงนี้เราจะได้ถึงขนาดไหนนะเราจะเริ่มสร้างกันเลยดีไหมซีซี่พร้อมหรือยัง
ใช ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วค่ะประหม่ามากเลยตอนนี้อุ้ย
สิบนาทีนะซีซี่นะสิบนาทีนะจ๊ะ
คูณแปด โชคดีนะจ๊ะซาซ่าแล้วมาเจอกันนะคะ
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะหลังสิบนาทีนะคะ
แล้วเราก็แปดคูณแปดอะไรวะเมื่อกี้แปดคูณแปดอะไรนะแปดคูณแปดห้องนอนเตียงสองชั้นอุ้ยทำไมแบบว่าประมาทจังเลยอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเฮ้ยแปดคูณแปดโอ้โหสิบนาทีเหรอโอ้ยทำไมอะทำไมอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่ใช่ ทำไมไม่เคยตั้งไม่เคยตั้งห้องเฮ้ยใช่ใช่ไหมนะ โอ้ย สิบนาทีนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคูณแปดใช่ไหมทุกคนห้องแปดคูณแปดใช่ปะโอ้ยทำไมมันประหม่าไปหมดเลยแต่แต่อ่ายกขึ้น อ่าเตียงสองชั้นเหรอโอ้ทำไมเราได้อันใหญ่จังเลยนี่ อ่าเอาเอากริดออกก่อนนะทุกคน อ่าขออยากได้สูงสูง วิ วิ เฮ้ยอันนี้เป็นสีดำปะเนี่ยทำไมมันเป็นสีแบบนี้โอ้โหมันเป็นเพราะแสงทุกคน อ่า อ๋อเออสีนี้กำลังดีโอ้โหแปดนาทีแล้วทุกคนแปดนาทีแล้วประหม่ามากอ๋อไปกดผิดไปกดผิด อ่ะ สีดำสีดำสีดำ เออโอ้โห เอออุ้ยแต่นี่แบบคนปกติเราสร้างห้องอ่ะคือมันมันต้องโอ้โหนี่ก็ไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ยอันนี้มันโอ้โหเดี๋ยวนะอ๋อ my god my god my god เอ้ยช้าละอ่าเราไม่เพดานนะ เราต้องพาเพดานด้วยนะทุกคน เออเพดานสีดำเพดานสีเดียวกันกับพื้นหนึ่งโอ้โหบ้านเรามันจะเป็นยังไงเนี่ยที่นอนโอ้ยที่นอนสองชั้นเหรอที่นอนสองชั้นสองชั้นยังไงอะเราจะสองชั้นยังไงโอ้ my goodness เออเอาสีดำออกนะทุกคนที่นอนยังไงให้เป็นสองชั้น โอ้ยคิดไม่ออกเลยอ่ะทุกคนอ่าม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 ียาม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 ียาเตียงนอนอันไหนนะที่แบบว่าอ๋อนี่ไงนี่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 เตียงนอนสองชั้นเออนี่ค่ะทุกคนเราเอาสีง่ายๆเพื่อตัวเองนะคะทุกคนเพื่อตัวเองเราจะไม่แกล้งเพื่อนนะคะเราจะไม่แกล้งเพื่อนนะคะแล้วก็เอออยากได้เออเขาเรียกอะไรอะที่หัวเตียงเนาะเออให้มันดูแบบโอ้โหมันเข้ากันกับเตียงไหมเนี่ยเจ็ดนาทีแล้วว้าวสีขาวก็ได้อยู่นะหรือว่าเราต้องเปลี่ยนพื้นทุกคน <gasps> ลืมใส่สูตร บี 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 dot move object โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบว่าลนลานมากเนาะเฮ้ยเขียนสูตรไม่ถูกด้วย Control Shift C Control Shift C Control Shift C อ่า บี บี dot move object on เนาะ move object on ทุกคน เอ้ย เอ้ย เอ้ยแล้วทำไมนี้มันเมื่อกี้อะเราไปกดผิดทุกคนเราไปเอาอันเนี้ยออกเอ้ยเอ้ยไม่ได้สิไม่ได้ละไม่ได้โอ้ยนี่ไงนี่ไงเราลืมไปว่าเรามี Better Build By นะคะทุกคน อ่า บ้านมันต้องมีอะไร ที่นอนเรามันต้องมีพรม พรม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  พรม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  อ่ะพรมที่พรมที่นี่ไงนุ่มฟูอ่าใส่ตรงนี้มีพรมที่นุ่มฟูใส่ตรงนี้ห้องนอนเตียงสองชั้นโอ้โหแปดคูณแปดตรงนี้เอาไว้ทำอะไรเตะบอลป่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเออคนแป๊บนึงนะเรานับผิดปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวอันนี้มันเก้านี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ว่าอยู่ทำไมห้องมันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเปิดกิจช่างมันจะได้เห็นหมดแต่พอไม่ใส่กิจช่างแล้วแบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะอุ้ยเสียงหาย ห้านาทีสุดท้ายแล้วทุกคนมันจะเป็นห้องได้ไงก่อนนะเออนี่ ใส่หน้าต่าง หน้าต่างบานใหญ่ๆขวามือเออแล้วก็ห้านาทีที่ฉันมีแล้วก็ใส่เออเขาเรียกอะไรนี่ไงแพ็คใหม่แพ็คใหม่นี่แล้วก็โอเคแล้วก็ทานแพ็คใหม่โอ้โห ไอเรามันก็ไม่ใช่สายสร้างด้วยสิทุกคนเราจะไปหาเจอได้ยังไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยอ๋อสีขาวนี่ปะนี่ เออรั้วรั้วมีที่กั้นเดี๋ยวนะเอารั้วขึ้นอีกหน่อยหนึ่งสองกดเก้าขึ้นสองครั้งแล้วทุกคนอืมเราต้องจำไหมอ่ะอ๋อสีเอา base game นี่แหละ <gasps> ว้ายตรงนี้ตรงนี้แล้วก็แล้วก็โอ้ลืมลืมลืมมันติด debug ครับวิวิเราจะเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ดีอะสี่นาทีแล้วไม่นะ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  โอ้โห แต่ละอย่างไม่ได้ <laughs> เราอยากได้รูปปั้นอ่ะทุกคนเออรูปปั้นม้าเดี๋ยวก่อน ยังแวะมาเล่นอีกนะอันนี้นี่นี่นี่รูปปั้นรูปปั้นหัวคน เออนี่แล้วก็ใส่ดอกไม้ใส่ดอกไม้ทุกคนใส่ดอกไม้อยากได้ดอกไม้ที่แบบว่าอืมอุ้ยมันจะไปเบียดกันหรือเปล่าอ่า อ๋อดอกไม้หัวเตียงเออนี่นี่นี่ดอกไม้หัวเตียงทุกคนเราไม่รู้ว่าใส่ไปทำไมนะทุกคนใส่แบบว่าให้มันดูมีอะไรนะคะแล้วก็หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเออหน้าต่างตรงนี้ เออใส่หน้าต่างตรงนี้มันจะยังไงเนี่ยเออใส่หน้าต่างตรงนี้อุ้ย หัวเตียงจะต้องมีอะไรคะคุณผู้ชมหัวเตียงจะต้องมีโคมไฟค่ะเอาไว้ทำอะไรคะโคมไฟจ้ะโคมไฟเฮ้ยเราชอบโคมไฟนี้จังเลยอืม นี่ปะโอ้โหอย่างคุมโทนอะ หรือว่าโคมไฟเราเป็นสีขาวทุกคน สีเทาๆปะ เออนี่เนี่ยสีเทาๆ อือฮึ อ่าสีนี้โอ้ยโอ้ยขออนุญาตปรับแสงที่บ้านนะคะ แล้วก็อันนี้ใส่อย่างนี้ได้ปะอ๋อมันจะดูแบบหัวเตียงเราจะได้มีอะไรทุกคนมันจะได้ดูแบบ ถึงห้องจะโล่งแต่ก็ดูรกนะคะ นี่ โอ้โหสองนาทีสุดท้ายแล้วทุกคน เออมีเตียงนอนมีโคมไฟมีอะไรอีกอะ โซฟาทุกคนขอโซฟาแล้วกันหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะทุกคน หนึ่งนาทีที่ฉันมี อ่าฮะแล้วก็อ่าสีดำอันนี้มันใช่แพ็คเดียวกันไหมทุกคน แล้วก็เก้าอี้ที่มากับแพ็ค เราจะแบบว่าเออ safe zone safe zone มาก safe zone มากนะคะแล้วทำอะไรคะฟังเพลงกลางห้องไปเลยค่ะเอ้ยมันต้องสีขาวมันจะได้ตัดตัดกันแล้วก็ขอใส่โหหนึ่งนาทียี่สิบวิ อืมอืม อันนี้มันคนห้องเรามันค่อนข้าง safe zone นิดนึงนะคะ โอ้โห นี่ใหญ่ไปอะถ้าขยาย งั้นเอาเอาที่มากับแพ็คเขาแล้วกัน เออ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออขยับมาใกล้ๆหน่อย เรามโนว่าห้องเราแบบว่า ประตูเข้าอยู่ฝั่งขวามือทุกคน อือฮึ ก็จะประมาณนี้ป่ะ เออ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนพื้นนะทุกคน เรายังมีเวลาอยู่ สี่สิบสี่ วินะคะ สี่สิบสี่ วิ ขอเปลี่ยนพื้นหน่อย อ๋อ เดี๋ยวนะ พื้นที่เป็นแพ็คเนี้ย เออ แต่มันสีดำได้ปะเออ แต่ขอ ขอเปลี่ยน เนี่ย แค่นี้ อุ้ย ยี่สิบเจ็ด วิ ใส่หลอดไฟได้อีกหลอดนึง ไลท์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  ไลท์หยดลงมาไลท์ โอ้โห แล้วเวลาดูก็คือแบบว่า ขออภัยด้วยนะทุกคน เอาไมค์หันไปอีกทาง เอาปากหันไปอีกทางนึง แต่ไมค์อยู่อีกทางนี้ เออ ก่อนเมฆแล้วกัน มันไม่สว่างหรอ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่สว่างอ่ะ ว้าย ว้าย สามวิแล้วเราหมดเวลาแบบนุลิกา ไม่นะ หมดเวลาแล้ว <laughs> ทุกคนหมดเวลาแล้ว อันนี้ก็คือห้องที่เราจะเอาไปให้เอ่อซากุระซิมสร้างนะคะทุกคน เออ นี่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 อ่า โอ้ย อยากจะบอกว่า
บอกว่า
มันโล่งโปร่งสบายมากซาซ่า ง่ายมาก แบบซาซ่ามันมีแค่สองสีเอง แบบสองสีเราไม่แกล้งซาซ่าเลย เพราะมันเป็นการแกล้งตัวเองล้วนๆ ก็คือห้องมันใหญ่มาก แล้วเราแบบว่า เหมือนคนไม่ได้สร้างบ้านมาประมาณ
อืมอือฮึ
ห้าหก ปีแล้วแบบว่ามันหยิบจับอะไรไม่ถูกเลยอะซ่า
อือฮึ อืม ซ่าก็ <chuckles> ซีซี่คาดหวังกับซ่าไหมถามก่อน
เราว่าเรา
<laughs> ซีซี่ซีซี่คาด
เราว่ามันจะเหมือนบ้านผีเสื้อของซ่าหรือเปล่าอะเราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะนะเราจะไม่แกล้งซ่า
ไม่อืมซีซี่ซีซี่ บางทีซ่าอาจจะสร้างสวยกว่าที่ซี่คิดก็ได้นะซี่
ไอ้จริงปะเอ้ยสี่คูณสี่ไง
เออ <chuckles>
<laughs> ง่ายง่ายง่าย
โคตร โคตรโล่ง <chuckles> สิบ นาทีทันไหมวะ แบบสุดท้ายก็แบบมันไม่ได้อะ มันไม่ได้ แต่ก็ <tsk> หวังว่าซีซี่คงจะชอบแหละ เพราะว่าก็ ก็ดู ดูเหมือนมันใส่ครบทุกอย่างหมดแล้วอะ ใน ในห้องน้ำอะ อืม น่าจะ น่าจะได้อยู่
อืมอื
น่าจะได้อยู่
ม อืม
เออ เออๆ
มันฟังดูแบบอืม
เออ
โดนแกล้งแน่ๆใครจะเริ่มสร้างก่อนอ่ะมาดูว่าใครจะเป็นคนบอกก่อนใครจะเป็นคนสร้างก่อน
อาถ้างั้นจะเริ่มกันเลยไหม ให้ อ่า เอ่อ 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 เอาพี่ใหญ่ก่อน <chuckles> ให้ซีซี่ก่อน <chuckles> ให้พี่ใหญ่ก่อนหนึ่งสอง
อ่ะพี่ใหญ่ก่อนอ่ะ อ่า คน
สาม ซ่าจับเวลาเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ
อ่ะเราก็กดด้วยนะคะทุกคน
อะค่ะ เริ่มเลยนะคะ สี่คูณสี่ ห้องน้ำนะคะ ห้องของซ่านะคะ
โอ้ย
ก็จะเป็นทรงสไตล์ โมเดิร์นนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นไม้สีอ่อนนะคะ
โมเดิร์นสี่คูณสี่
ซ่าก็จะ เอ่อ จะบอกยังไงดีว่าจะเป็นแพ็คอะไรดี
ไม้สีอ่อน
ซ่าไม่ขอบอกแล้วกัน แต่ว่าซีซี่ ซีซี่หาได้อยู่แล้วแหละ
ห้องน้ำโม
มันจะเป็นไม้ที่เป็นแบบไม้กว้างๆ
ห้องน้ำ
สีอ่อนแบบโทนแบบสีครีมนะ
ไม้กว้างๆเลยวะ
สีสวยๆนะคะแล้วก็เอ่อ
อันนี้ป้าโมเดิร์น
พื้นห้องน้ำนะซ่า เอ๊ย พื้นห้องน้ำนะซ่า พื้นห้องน้ำนะซีซี่ ซ่าจะใส่สอง สองพื้น สองแบบนะ ก็คือ
แบบอีก
ด้านข้างอะ ด้านข้าง อุ๊ย จะบอกซี่ยังไงดีวะ <chuckles> จะบอกซี่เอางี้แล้วกัน
เก้านาทีแล้วมันยังไม่บอกหมดเลยนะ
เดี๋ยวนะถ้ามองมุมจากด้านหน้า
โมเดิร์นคืออะไรวะ เออมองมุมจากด้านหน้า
อ่ามุมจาก มุมจาก เอ่อ ตู้ไปรษณีย์ใช่ไหม
ปูใส่เออ
อ่า เอ่อ มุม มุมข้างบนสุดอะ ซี่ ซ่า ซ่าจะใส่กระจกหมดเลย เต็มหมดเลยทั้งสี่สี่ช่อง
กระจกหมดเลย สี่ช่อง
แล้วก็จะมีโถส้วมที่เป็นทรงสไตล์โมเดิร์นอะซี่
กระจกอะไรวะ
แบบเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นที่เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยม
โมเดิร์นเหรอ
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าโมเดิร์น
<chuckles> สี่เหลี่ยมผืนผ้าซี่ เออ เป็นสีขาวๆเนาะ แล้วก็
เอานี้ทุกคน
อ่า ซ่าก็จะติด เอ่อ อะไรนะทิชชู่
เออ
ทิชชู่นะ ทิชชู่ก็จะเป็นแบบทิชชู่อันใหม่ซี่ ทิชชู่อันใหม่ ไม่ใช่อันเก่านะ อันใหม่ แล้วก็อ่า
อ่า
ทิชชู่ม้วนนะ
แล้วก็
จะติดไว้อยู่ที่กระจกด้วยข้างหลังนะซี่นะ แล้วก็
กระจก
อ่า
กระจกคืออะไร
อ่า แต่ว่าโถส้วมจะอยู่ทางด้าน ทางด้านซ้ายมือสุดเลยนะ ทางด้านซ้ายมือสุด
โถส้วมซ้ายมือแล้วโถส้วมยี่ห้ออะไรอ่ะ
แต่ว่า ขยับออกมานิดนึงนะคะ ให้ ให้มีที่ว่างของ ของตัว ตัวอะไรนะ ตัว <chuckles> ตัวทิชชู่ด้วย แล้วก็มันจะมีตรงกลางอ่ะซี่
โถส้วมยี่ห้ออะไร
ซ่าจะใส่กระถางต้นไม้ ซึ่งจะเป็นกระถาง เอ่อ สีฟ้าขาว ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกระถางที่เป็นกระถาง
ฟ้าขาวว่ะ
กระถางหยกอ่ะซี่ ก็จะเป็นกระถางหยก <chuckles> จะบอกยังไงดีวะ
กระถางหยกคืออะไรทุกคน
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่แบบต้นไม้แบบใบใหญ่ๆ
กระถางหยก
เหมือนใบเตยอ่ะซี่เป็นใบ
ใบใหญ่ๆใบเตย
ใบเตย ใบเตยใหญ่ๆ
ใบเตย
<chuckles> ใบเตยใหญ่ๆนะซี่นะ
อันนี้ปะ
แล้วก็ เอ่อ มันก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะซี่นะ
อันนี้ไง
สี สีฟ้าขาว
ฟ้าขาวใบเตย
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเอ่อจะเป็นฝั่งด้านขวานะซี่นะ
ไหนแล้วใบเตยเป็นหน้าตาไงวะ
จะเป็น เอ่อ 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 จะเป็นอ่างล้าง ล้างมือนะซี่นะ อ่างล้างมือ จะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นที่จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมโค้งๆ
อันนี้เราใบเตย
แล้วก็จะมีผ้าขนหนูที่อยู่ข้างใน
สี่เหลี่ยมโค้งๆอ๋อ
ข้างในอ่า
มีผ้าข้างใน
เขาเรียกว่าอ่าง อ่าง อ่างล้างมืออะซี่ เออ สี สีครีมนะ สีครีมแบบมนๆนะ
สีครีมเหรอ
สีครีมแบบโทนสีเดียวกับผนังเลย แล้วก็ซ่าใส่อันนี้ด้วยซี่
ครีมมนๆนี่ไง
เขาเรียกว่า shelf ไหม shelf ที่แบบว่า
โมเดิร์น ผนังสีครีม
ชั้นวางของนะซี่นะ ซ่าจะเป็นแบบใส่แบบ เขาเรียกอะไร เป็นแบบชั้นลอยวางอยู่ติดข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังชักโครก
อ๋อ
แต่ขยับขึ้นมานิดนึงนะซี่นะ
ข้างหลังชักโครก
จะวางเรียงทั้งสี่ สี่ช่องเลย แล้วก็จะมีผ้า
ให้เรา
ผ้าเช็ดมือจะอยู่ทางด้านขวามือสุดใกล้ๆกับ เอ่อ ที่อ่างล้างมือนะซี่นะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ shower ซ่า ถ้าซี่หันกล้องนะ ซี่จะหันกล้องไปทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งทางด้านขวามือ ซ่าจะใส่เป็น shower ที่มีกระจกอยู่ใน
เดี๋ยวนะ
shower ด้วยอะซี่
shower ที่มีกระจกอยู่ใน shower
เออซ่าจะใส่มุม มุม มุมในสุดเลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับชักโครกซี่อยู่ตรงข้ามชักโครก
อยู่ตรงข้ามกับชักโครก อันนี้ปะ
แล้วก็ทีนี้จะเป็นสีขาวนะซี่นะ สีขาวนะ สีขาว แล้วก็หน้าต่างซี่
สีขาวตีกรอบขึ้นมา
มันจะมีอยู่ตรงกลางใช่ไหม
มีหน้าต่างอีกเหรอ
มันจะโล่งอยู่ซ่าจะใส่หน้าต่าง ไม่จำไม่ได้ว่าของ Eco ไหม จะเป็นของ Eco ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมที่แบบว่ายาวๆ แล้วก็สามารถเห็นสองมุมได้ แล้วซ่าก็จะใส่ต้นไม้ที่เป็นแบบหินนะ
ฮะ
เป็นแบบหินนะซี่นะ
อีโคอยู่ตรงไหน
ซ่าก็จะวางไว้อยู่ในมุมหลืบๆตรงที่มันชั้นวางอยู่ตรงที่เป็นหลืบตรง ตรงหน้าต่างอะซี่ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะซี่นะ
ฮะ
ซ่าจะวางอีกเลยกี่นาทีแล้วนะ เฮ้ยเหลืออีกหกนาที เฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่ซี่ ได้อยู่ ยังมีเวลาว่างอยู่ซี่ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะซี่นะ
ฮะ
ซ่าจะทำแบบว่า
หินเหรอ
ซ่าเอ่อ ให้ซี่เน้นก่อน ซี่วางวางพื้นสีดำก่อนทั้งทั้งหมดเลยจะเป็นกระเบื้องสีดำนะซี่นะกระเบื้องสีดำแบบแบบขัดเงานะเป็นเงาเงาแบบเงาเลยนะซี่นะวางให้ทั่วก่อนซี่แล้วก็ทีเนี้ยเราจะวางหินกรวดซี่อันนี้หินกรวดง่ายมากซี่
อ้าว กระเบื้องดำขัดเงา โอ้โหหินกรวด
วางหินกรวดแล้วก็วางมุมยาวเลยลาดเอ่อตั้งแต่ชักโครกจนถึงจนถึงไออะไรนะอ่างล้างมือซี่แถวหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวแถวหนึ่ง
แล้วก็มาวางอีกแถวหนึ่งตรงฝั่งฝั่งฝั่งตรงข้ามนะซี่นะตรงแถวเอ่อ shower นะซี่นะเอ่อทีนี้มันก็จะเห็นเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆขนมชั้นอะซี่ก็คือ
อ่า เออนี่ไง ขนมชั้น
ข้างบนก็จะเป็นเหมือนงาดำใช่ไหม <laughs> งาดำแล้วชั้นล่างก็จะเป็นงาดำอารมณ์แบบนี้อะซี่นะ
อ๋อ เออเออ
แล้วก็ที่สำคัญไฟไฟซี่ไฟอ่าไฟเพดานซ่าไม่ทันไฟเพดานซ่าใส่เป็นไฟแบบแบบห้าสิบบาทอะซี่ไฟวงเล็กๆแต่ว่าซ่าไปติดไฟตรงพื้นด้วยซ่าจะใช้เป็นหลอดไฟที่เป็นหลอดไฟนีออนเขาเรียกนีออนไหมที่มันไว้ติดบนบ้านอะซี่แล้วซ่าจะวางบนพื้นวางมุมทางด้านเอ่อชักโครกเลยนะวางแนวแบบยาวเลยซี่ตั้งแต่ชักโครกจนถึงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอ่างล้างมือซี่นั่นแหละ
เออไม่เป็นไร เออเออเออ ฮะ นีออน ไปละไปละ
เออใช่แล้วก็ห้องน้ำซ่าก็จะประมาณนี้ซี่ประมาณนี้เลยจริงๆคือเสร็จแล้วนะซี่นะ
โหเหลือเวลาห้าทีเรายัง
ไหนเหลืออีกประมาณอีกประมาณสี่สามนาทีนะ
อ้า
อืมซี่เป็นไงซี่เป็นไงหวังว่าซี่จะโอเคนะซี่นะ
ไฟนีออนไอ้นี้ปะ
<laughs> หวังว่าจะซี่โอเคนะ
วางวาง
โอ๊ย
วางอันนี้มันคือห้องน้ำจริงปะเนี่ย
โอ๊ยฉันหวังว่าเขาจะทำได้
มัน
<laughs> เออ <clears throat> หรือว่าซ่าจะพูดทวนอีกทีดีเออซ่าซ่าพูดทวนก็ได้อะ
มันเสร็จแค่นี้จริงเหรอซ่า อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ซ่าเอาใหม่ดิเออมามา
ก็ ถ้ามองจากมุมข้างหน้านะซี่นะมุมมองมุมจากเออเขาเรียกว่าอะไรนะไอตรงไอ
เออเออข้างหน้า กวนเราคิดไม่ออกจริงอ่ะมัน
เขาเรียกว่าที่ฉี่หมา <laughs> ที่ฉี่หมาเขาเรียกว่าอะไรวะไอป้อมป้อมสีแดงๆอ่ะก็เออจะเป็น
ที่ฉี่หมา ป้อมสีแดงๆที่ฉี่หมา
อ่าห้องน้ำนะซี่นะไอกระจกอ่ะจะอยู่ฝั่งทางตรงเลยทางด้านหน้าเลยแล้วก็จะมีชักโครกมีต้นไม้แจกันสีฟ้าขาวแล้วก็เป็นต้นไม้แบบว่าเป็นใบแบบใบเตยนะใบเตยใหญ่ๆหนาๆนะนะซี่นะแล้วก็จะมีเอ่ออ่างล้างมือนะซี่นะเป็นทรง
กระจกคืออะไรอ่ะกระจก แจกันสีฟ้าขาว ใบเตยสีฟ้า อ๋อนี่ปะ
modern modern โมไจนะคะเป็นสีสีสีครีมนะซี่นะเออสีครีมนะจ๊ะแล้วก็อ่าอีกฟากหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับอ่าชักโครกนะซี่นะก็จะเป็น
ทรงโมเดิร์นไหมเนี่ยของเราเนี่ย อันนี้ก็ครีมนะ อืม
shower นะซี่นะแต่ว่าไอ้ส่วนของ
เออเป็น shower นี่ไง
shower ไอ้เอ้ยไม่ใช่สิไอ้ส่วนของโถส้วมนะซี่นะ ซี่ต้องวางให้แบบว่าอย่าชิดกับตัวผนังด้านข้างเกินไปนะให้ยังมีความแบบว่าเว้นช่องว่างไว้อยู่นะเว้นเว้นว่างไว้แก่กันนะให้แบบว่าให้มันดูแบบห้องน้ำดูโปร่ง
เออ เออเออเออ อุ้ยเราไม่มีศิลปะในการสร้างเลยอันนี้ห้องน้ำดูโปร่งๆแล้วก็ย่อต้นไม้ลง
<laughs> นะซี่นะเออ คิดว่าซี่ทำได้อยู่แล้วแหละมันง่ายง่ายมากเลยนะจ๊ะ
คน
เออเหลืออีกสามนาทีอุ้ยจิ๊บจิ๊บมากเลยอ่ะเหลืออีกสามนาที
ไม่เข้าใจอ่ะถ้าเอาใหม่ได้ไหมกระจกอ่ะกระจกคืออะไรวะ
เออแล้วก็ หน้าต่างอย่าลืมนะอย่าลืมใส่ต้นไม้ที่เป็นแบบหินด้วยนะซี่นะเออ
ฮะหน้าต่างใส่ต้นไม้ที่เป็นแบบหิน
ได้แหละได้ได้ได้ ได้ shower ก็จะเป็น shower เอ่อที่มีกระจกกระจกกระจกอยู่ในตัว
อันนี้ก็เป็นกระจก
ในตัว shower เลยนะผนังก็จะเป็นผนังแบบเป็นไม้เป็นไม้สีครีมนะซี่นะอืมอย่าลืมวาง
ชิบหายวายป่วงมากกระจกใน
shelf ด้วยนะ shelf จะอยู่ข้างบนนะซี่นะ
กระจกอยู่ในตัว
อืมแต่ให้แหละได้ได้ได้ ได้ครบหรือยังอ่ะ
อันนี้ปะ
ครบแล้วแหละครบแล้วแหละ
อ๋อที่
จะครบแล้วยังเหลืออีกสองนาที
อันนี้ก็ไม่มีกระจกนะ
เออ
กระจกอยู่ในตัวเหรอ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่มีกระจกนะทุกคนกระจกในตัวมันหมายถึงยังไงอะ
จะทำได้ไหมโย่ จะทำได้เปล่าโอ้
มีกระจกให้ส่องเหรอ
เย้เย้ เย้ เย้เย้
เฮ้ย มันจริงๆมันเสร็จแล้วนะ เอาจริงมันเสร็จแล้วทุกคน
ทำได้หรือเปล่า
มันแบบ
เฮ้ย ไม่ใช่อะไรตอนนี้ซีซี่เกาหัว
เฮ้ย มันคืออะไรวะ
<chuckles> เออ ทำได้ไหมอะ ได้แหละ ซาซายังไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลยอะเออเสียดายจังเลย
เฮ้ย ขนมชั้นใช่ป่ะนี่ขนมชั้น สี่คูณสี่มันเป็นยังไงวะทุกคนอันนี้
อยากจะติดผีเสื้อเข้าไปในห้องน้ำแต่ติดไม่ได้อะ
อันนี้สี่คูณสี่ป่ะ
ไม่ต้องแถมอะไรมาซี่นะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องแถมนะ <chuckles> เฮ้ย
เฮ้ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
สองนาทีเดี๋ยวนะ โมเดิร์นเหรอทุกคนขอเวลาแบบว่า
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เฮ้ย แต่พอดีอย่างเงี้ยมันดูแบบ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
สิบ นาทีนานนานนะ
เออ เพราะว่าห้องมันเล็กด้วยได้เปล่า
<chuckles> นานจังเลยอะ เออ
ใช่ใช่ห้องมันเล็กแหละ
แต่พอเวลาเราสร้างทำไมมันหมดเวลาไวจังเลยอะ อืม
โมเดิร์นเหรอทุกคน สีสีครีมใช่ป่ะอ่ะอ่ะ
ได้แหละ ได้แหละ เหมือนกันแล้วแหละ
แต่ไม่ได้ใส่กระจกอะทุกคน
เหมือนกันแล้ว
เพราะว่าเราคิดว่าเออกระจกเราจำไม่ได้
เออ ถ้าซี่เสร็จแล้วซี่ ซี่เรียกขานได้เลยนะซี่นะ
เออ
เออ ถ้าซี่เสร็จก่อนเวลาซี่เรียกขานได้เลยนะ
เสร็จแล้วแหละเอาจริง
ถ้าซี่มั่นใจแล้วว่าซี่ทำ ทำเสร็จแล้วอะ เรียกได้เลยนะซี่นะ
โอ้ เอาจริงก็น่าจะเสร็จแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราคิดไม่ออกจริงมัน
<chuckles> ไม่แน่ซี่อาจจะเสร็จแล้วก็ได้ ไม่แน่ ไม่แน่ ถ้าซี่เสร็จแล้วเรียกได้เลยนะ บางทีอาจจะทำเสร็จก่อนเวลาก็ได้ ถ้าซี่มั่นใจ <chuckles> โอ๊ย ได้ไหมได้ไหม
น่า
ต้องได้แหละ ต้องได้แหละ อุ๊ยเหลืออีกตั้งประมาณหนึ่งนาทีอุ๊ย
เอาเสร็จก่อนเวลาเสร็จก่อนเวลา
อุ๊ย เย้ เย้
บอก
ทำงานปิดเวลาค่ะ ปิดเวลา <clears throat>
คือบอกเลยว่าตรงเล็บแบบเป๊ะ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 แบบเหมือนก๊อปกันมาวางแบบเป๊ะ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 เลยอ่ะเออ
จริงเหรอ จริงเหรออุ๊ย
ใช่ โอ้ตรงเล็บมาก ไม่ลน ไม่มีการลน ไม่มีการที่แบบว่า เออ คิดอะไรไม่ออก
เฮ้ย
ไม่มี ไม่มี แบบเป๊ะมาก
อืม
เป๊ะ
จริงดิอุ๊ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
ขนมชั้นใช่ไหม
อันอันนี้เหมือนเหมือนเริ่มประชดแล้วนะ
ชอบขนมชั้น <laughs> ชอบขนมชั้นใช่ไหม
<laughs> มา
มีให้
ใช่ๆๆน่ะ
ไส้อะไรนะ ไส้ถั่วงา มีให้
ใส่ ไส้ถั่วงา ไส้งาดำ <laughs>
เออ ไส้งาดำเรียกว่าไส้ถั่วงา อ่ะ ไส้งาดำ มีให้กระจก
<chuckles> อุ๊ย
มีให้ แจกันอะไรนะ แจกันสีฟ้าขาว มีให้ ไฟนีออนติดพื้น
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มีให้ เออ ตรงเล็บ
อยากเห็นแล้ว
เอ้ย
<chuckles> อยากเห็นแล้วอะ อืม มา
เออ
ซี่ พร้อมหรือยัง
พร้อมยังอ๋อง
พร้อม พร้อมจะลงแกวยัง <chuckles> เออ
มา
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องเอามาลงแกว แล้วก็ เอ่อ เอามาโชว์กันนะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะว่าระหว่าง original กับ <chuckles> กับของ ของ กับของที่เขาสร้างมาเนี่ยจะเหมือนกันไหมนะ เรียบร้อย สร้างอัพเรียบร้อยแล้วซี่ <laughs> สร้างอัพเรียบร้อยแล้ว <chuckles> เออ
เออเนี่ยแหละโหลดละโหลดละโหลดเดี๋ยวแป๊บนึงโหลดอยู่เออโหลดละโหลดละ
เฮ้ย ซี่
เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอะทุกคน
<laughs>
มันเป็นขีดตรงไหนเตียงนอนสองชั้น
<laughs>
อีหมู
<chuckles> เฮ้ย แต่ซี่แบบ ซี่ อืม <chuckles> ไม่เหมือนกันทั้ง <chuckles> เออ
ไม่ได้แกล้งเลยก็บอก
ก็ไหนกระจกอะ หากระจกไม่เจอ เขาบอกว่ามีกระจก ไม่มีกระจก <chuckles>
อันนี้มีหน้าต่างนะอ่ะแล้วมันมีตัวคอมมาได้ไงวะเดี๋ยวนะ
เออ
อันนี้ไม่ตรง
<laughs> เหมือนไหม เหมือน เหมือนไหมตรงเล็บไหมซี่ <laughs> ซี่อึ้ง
<laughs> เออ รู้ไหมมี
ซี่อึ้งเหรอ?
มีตรงเล็บอยู่อย่างหนึ่งแผ่นเสียง
<chuckles> มีอะไร <laughs>
<laughs> ที่ ที่เหลือ เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่นี้ตรงนะเนี่ย หัวเตียงอ่ะ หัวเตียงตรงนะ เอ
<laughs> เออ
อ
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ตลกอะแต่ว่าของซิ
แล้วของเราอ่ะซ่าซ่า
ซ่าเหรอ ของซ่าที่มีอะไรตรงบ้างวะ เอ่อ มี ไม่ ไม่มีเลย <chuckles> อ๋อ มี ไม่ เอาจริงนะ เอาพูดจริง ๆ เลยนะ ตรงแค่ทิชชู่ <laughs> อ้อ หน้าต่าง หน้า หน้าต่าง หน้าต่างไม่ ตรง หน้าต่างไม่ตรง
โอ้ย
พื้น พื้นก็หินกรวดก็คนละ คนเอ่อคน
คนละกวดเหรอ
เออ คนละกรวดว่ะ
เอ้าอันนี้มัน
คนละกรวด <chuckles>
งาดำเลยนะเนี่ย งาดำ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวซี่ดูก่อน อันเดียวกันไหมวะเอออันเดียวกัน
งาดำนะเนี่ย
อันเดียว อันเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าวางไม่เหมือนกัน
งาดำเออเนี่ยงาดำ
วาง วางไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ ๆ วางไม่เหมือนกัน
ก็มันเป็นขนมชั้นไง อันนี้ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลาง
เอ๊ย อยากเห็นแล้วอะ อยากเห็นแบบ อยากเห็นในคลิปแล้วอะ
เออ อยากเห็น
<chuckles> เออโอเคถ้าอย่างงั้นก็ตอนนี้นะคะ
ไปรอดูในคลิปนะคะ
เราก็มาถึงจุดที่สิ้นสุดของ challenge เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูในคลิปเนาะว่าเขาสร้างยังไงนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ ที่แบบมาแบบได้มาร่วมสนุกกับ เอ่อ อีกช่องนึงนะคะ นั่นคือของช่อง ซีซี่ ซีซี่ซิมนะคะ ซีซี่ซิมนะ ซีซี่ซิมเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่า
<chuckles>
รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็แบบว่าสมุดสะบดบ่อยมากกับพี่
<chuckles> สะบัด สะบัดเลยเหรอ
<laughs> ใช่แบบว่ามันแบบ
หลาย หลาย
มันรีบไงพอมันรีบอะพอมันรีบแล้วแบบชิบหายละอะไรเงี้ยเออชิบหายละ
หลายสะบัดเลย เออ <chuckles>
เอาไงดีวะแล้วแบบเราอะฟังฟังอุ้ยสนุกแบบสนุกนะสนุกดีเอออยากเล่นอีกอยากเล่นอีกอยากเล่นอีก
เออ อืม ยเออ ใช่ ต้อง ต้องมีอีกแล้วแหละ ต้องมีอีกรอบหนึ่งนะคะ
เออเพราะเพราะเราอะมันไม่ใช่สายสร้างไงแล้วมันก็เลยแบบว่า
ใช
มัน่ก็เลยสนุกอีกแบบหนึ่งในแบบที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงไงแบบจินตนาการไม่ถึงเออ
ใช่ เฮ้ย เพิ่งสังเกต ซีซี่ไม่ได้ใส่สีผนังอะ <chuckles>
เออเอ้ยใส่ใส่สีครีม
อะไรนะ โอ้โฮ
ตามเล็บเลยนะ
<laughs> คนละแบบเลย
ตามเล็บเลยนะคนละแบบเลยนะมันแบบ
คนละแบบเลย คนละแบบเลย <chuckles> เออ
คือแบบขนาดฟัง ซาซาพูดสามรอบแล้วทุกคนเรายังแบบว่าเฮ้ยอะไรวะอะไรวะหาไม่เจอมันทำไงต้องมาดูต้องมารอดูนะคะซาซาว่าเราลนขนาดไหนในการสร้าง
<chuckles> ใช่
ห้องให้กับซาซานะคะเราก็จะไปรับชมในส่วนของซาซาในช่องของซากุระซิมนะคะทุกคนเอ้ยแล้วก็วัน
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณซามากนะคะเป็นเกียรติมากๆกับช่องน้อยๆของเรานะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้หวังว่าเราจะได้เล่นกันไปอีกนานเลยนะคะกับ
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมนี้เออ
ค่ะ ก็ขอบคุณ คุณ ขอบคุณ ขอขอบคุณคุณซีซี่ซิมด้วยนะคะ ที่ได้มาร่วมเล่นกิจกรรมกับซาซ่าด้วยเช่นกันนะคะ ก็หวังว่าเราจะได้
เย้
เอ่อ ทำ challenge ด้วยกันอีกครั้งนะคะ
เย้
ดีใจมากๆเลยนะคะ
เย้
เออ อุ๊ย โอ๊ย อุ๊ย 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 พูดถึง
หางทีม
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ หวังว่าจะได้มาเจอ เอ่อ ใน challenge เร็วๆ ชา challenge ใหม่เร็วๆนี้นะคะ หวังว่าจริงๆนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เย้ ขอบคุณมากค่ะ สนุกค่ะสำหรับวันนี้ก็สนุกมากเลยนะคะ
ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราด้วยนะคะ นี่ก็เราก็ไม่ใช่สายสร้างเนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชม หวังว่าเราจะได้เจอกันกับอะไรทำนองแนวนี้อีกบ่อยๆนะคะ ทุกคนมันสนุกมากเราชอบมากสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย